ดีครับ มะยงชิด แบบตอนนี่ เอามะยงชิดตอนใดอยู่สิบ่พอ
พวกอะไรในเวนี้กำลังสิโปงหาว
ฮะ
กำลังสิโปง
เคยตอนบ่
โอ้ยตอนผูมาอะไร
ตอนปลูกมาแล้ว
เออ
อ๋อนี่ครับพี่น้อง มะยงชิดกะตอนใดเด้อบ่แม่นตอนใดแต่บักนาวบักสีดาเด้อนี่ ม่วนตอนปลูกได้กินหมากก็มีแม่นบ่
นี่
มาพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งแน่นี่ อยู่ไส
เขาก็ได้ปีกลัวปีคุย
อื ม
ตอนที่วันไหน
โอ้นี่ครับ
เขาก็เพียงหัวบ่เขาเพียงครับ
อืมน่ะนี่เลย ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็กิ่งตอนมันบ่นี่
เออ ต่อเรื่อง
โอ้นี่พี่น้องกิ่งตอนเลยนี่ มะยงชิดนะครับ
เป็นมาปีนี้
อ๋อตัวนี้ตัวนี้เป็นหมากแล้วบ่
เป็นเนี่ย
จักปีแล้วนี่ปลูกลงมานี่
ว่าสองปีนี่นะ
โอ้นี่ครับสองปีเป็นหมาก มะยงชิด เพิ่นอาจสิบ่เชื่อเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวตัว มีบ่ตัวตัวตัดออกจากตุ่มตอนมาช่ำใส่ถุงดำ มีบ่ได้เฮ็ดไว้บ่ โอ้ เดี๋ยวไปตามเบิ่งว่ามันแม่นอีหลีบ่
แล้วก็ปลูกใหม่ที่ทำกัน
โอ้พี่
กำลังโอ้ เขาสิเก็บบัตรบ่ยังไง
โอ้นี่ นี่นะครับ ที่ตัดออกจาก ต้นแม่นะครับเป็นเป็นตุ่มตอนนะเนาะเอามาลงถุงดำนี่กำลังช่ำนะครับ กำลังช่ำใส่ถุงดำ
ประมาณ
นะครับ
มันก็ได้สามสี่หมื่นอยู่
อืมปลูกก็ตอนใดอีหลี พี่น้องตอนใดอีหลีเป็นหมากไว้พร้อมสองปี สองปีเห็นผลเลยนี่ นะ โอ้ ตอนได้นะครับมะยงชิดตอนได้นะนะครับ โอ้นี่กำลังลง
ต่อเรื่องแล้วปลูกพงเอง
นี่ โอ้นี่ นี่ลง ลงมาปลูก ลงโดนและปลูกโดนแล้วบ่นี่
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งโอ้นี่ นี่นะครับ กิ่งตอน กิ่งตอนนี่ นะครับ ให้ผลผลิตเร็วนะครับ เร็วอีหลีแหละสองปีนี่ โอ้ จอดสุดยอด นี่นะครับเป็นการทดลอง ทดลองเบิ่ง เพิ่งก็ได้ผลของเพิ่นนะครับ ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ นี่ก็กิ่งตอน นะครับต้นนี้กิ่งตอนต้นนี้สามสี่ปี ต้นนี้สี่ปีละให้ผลผลิตมาสองสามปีละ
หนาว่าสองปีสามปีสองปี
สองปีเนาะ กับปีกายนี่ นี่ สี่ปีนะครับนี่ เตี้ย จากกิ่งตอน นะครับนี่คือมะยงชิดนะครับ